สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้เรามาอยู่ที่สนามหลวง2นะครับผม ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะพาไป ดูรองเท้ามือสองนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ส่วนขยายนะครับ สนามหลวง2ครับผม เข้ามาตรงนี้นะครับ ทางเข้าตรงนี้นะครับผม ฝั่งพระพรหมนะครับผม ทางนี้นะครับผม ตอนนี้เราจอดรถที่เรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะผม ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ เพิ่งจะ8 โมง แม่ค้าก็กำลังน่าจะกำลังตั้งร้านอยู่นะครับผมช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเข้าตรงประตู S นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าประตู S นะครับผม ประตู S ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับ ตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับผมตรงนี้ยังช่วงเช้าอยู่ครับ แม่ค้ากำลังจะเริ่มมากันนะครับผม เพิ่งจะเริ่มตั้งร้านกัน เดี๋ยวเราไปเข้าตรงประตู S แล้วครับผม ไปเลย
วันอาทิตย์น่ะ ไม่รู้ว่าวันไหนไม่มีงานทำหรือวันไหนอ่ะ
เข้ามาตรงประตู S เนี่ยครับผม
2 ชั่วโมงเอง
เจอกับร้านเกงยีนป๋ายุทธนะครับ ตรงนี้ ก็เดินไปเรื่อย ช่วงนี้แม่ค้าก็กำลังมาเปิดร้านกันนะครับผม ยังเช้าอยู่เลย ก็ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ แม่ค้ายังมากันไม่หมดครับผม สายๆแถวนี้ก็จะตั้งร้านเต็มหมดนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับ จากประตู S แม่ค้าก็เริ่มกำลังจะมากันแล้วนะครับผม เข้ามาจากประตู S ประมาณสัก100 เมตรได้นะครับผม ร้านรองเท้ามือสอง วันนี้ก็ ร้าน ฟิวจ๊อบเปิดวันแรกนะครับ เปิดวันแรกเป็นทางการนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะมาเรียงของกันแล้วนะครับผม ฝั่งโซนนู้นก็จะเป็นของมือสองครับ ซอยนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นของมือหนึ่ง ร้านนี้ก็ขายรองเท้า ถึงแล้วครับผม ร้านฟิวจ๊อบครับผม โอ้ เนี่ยครับผม นี่ครับฟิวจ๊อบอยู่นี่ครับผม วันนี้ฟิวจ๊อบเปิดร้านวันแรกนะครับผม รองเท้าสวยๆครับผม รองเท้าที่ร้านลงใหม่หมดเลยนะครับประมาณ300กว่าคู่นะ
สวยงาม
นี่ครับเป็นงานหญิงครับงานคัดหัวสภาพสวยๆครับผม ประมาณนี้ครับ ครับใครสนใจมาเดินเที่ยวสนามหลวง2ครับอย่าลืมแวะ ร้านฟิวจ๊อบนะครับผม ของเยอะครับผม เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆครับ งานก็จะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็น Converse Vans Converse Vans ครับผม ชื่อ เป็นไงบ้างฟิวจ๊อบ นี่ครับ
ของเต็มร้าน
ของเต็มร้านครับผม ชักชวนเพื่อนๆหน่อยใครสนใจ
มาชมได้ที่สนามหลวง2ครับผม
โอเค อยู่ส่วนขยายนะซอยกลาง
ด้านบนโซนด้านบน
เข้าประตูเอสมาประมาณ100 เมตรนะครับผมอยู่ซ้ายมือ นะครับ
โซนด้านบน ขายของมือสองนะครับผม
ขายของมือสองครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาแวะมาชมแต่เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สินค้าสวยๆมากมายครับแวะมาดูกันได้ครับผม สวัสดีครับ